สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก่อนเราเข้าฟาร์ม เราก็แวะมาดูเห็ดในตะกร้าที่เราเลี้ยงกินภายในครัวเรือนก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงเห็ดแบบง่ายๆ โดยใช้ตะกร้าเก่า ตะกร้าล้างจานนะคะ ตะกร้าตากจานเก่าเลี้ยงเห็ด เอามาเลี้ยงแล้วก็อันนี้เลี้ยงใต้ม้านั่ง ในบริเวณเลี้ยงเห็ดนะคะ เราจะวางน้ำไว้ถาดหนึ่งเพื่อให้เกิดความชื้น อันนี้เราก็เลี้ยงแบบง่ายๆเลย ปล่อยๆเขาไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมาก เช้านี้มาดูก็เห็ด 12 ก้อน ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว 8 ก้อน อันนี้เราจะเห็นนะคะ เห็ดใบหงิกๆนิดนึง เพราะว่าเรามาดูช้าไปมันแก่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเห็ดในตะกร้ากันนะคะ เพื่อนำไปทำอาหารมื้อเช้านี้ วิธีการเก็บเห็ดนะคะ เราจะจับที่โคนขาของเห็ดนะคะ แล้วก็โยกโยกขึ้นโยกลงเบาๆเล็กน้อย แล้วก็ดึงออกมา อันนี้ก็คือได้ละ 1 ช่อ อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าอย่างนี้ปลายยังงุ้มลงอยู่ อันนี้เห็ดยังไม่แก่ อันเนี้ยเรารอมาเก็บตอนเย็นก็ได้ เพื่อให้ดอกเห็ดมันใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าใครชอบกินเห็ดอ่อนก็จะเก็บช่อนี้ไปเลยก็ได้ เห็ดที่เราเก็บมานะคะ ปลายมันเริ่มหงิกแล้ว ปลายมันเริ่มงุ้มขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันแก่ เรามาเก็บช้าไปหน่อย คือถ้ายังไม่แก่ปลายมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปลายจะงุ้มลง แต่ว่าอันนี้เรายังปล่อยให้มันโตขึ้นได้อีกนิดนึง